สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยค่ะ กับแอดมินคนเดิม แล้ววันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องเล่าหลอนๆในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โดนดี ทั้งผีและคน เหตุเกิดแถววัดโคกมะยม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประสบการณ์เรื่องผีๆที่เอามาเล่ากันในทุกวันนี้ จริงๆ นอกจากความบันเทิงชวนขนหัวลุกแล้ว ในรูปแบบหนึ่ง ส่วนตัวแอดมินคิดว่า เรื่องบางเรื่องยังมีประโยชน์ แถมเป็นข้อคิดที่ดีให้พึงระวังภัยไว้ด้วยเช่นกัน ตามที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในขณะที่ตัวเรากับเพื่อนอีกคนได้ไปเที่ยวสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยากันค่ะ ด้วยความที่สนุกสนานกันจนเพลิน กว่าจะกลับบ้านก็เวลาล่วงเลยจนดึกมากๆ ราวๆเที่ยงคืนเห็นจะได้มั้งคะ ขากลับเรากับเพื่อนพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาตามทาง โดยที่เราเป็นคนขี่ ส่วนเพื่อนนั้นซ้อนท้ายมา ซึ่งถนนทางกลับบ้านนั้นค่อนข้างเปลี่ยว ข้างทางมีแต่ป่า ไฟถนนก็ไม่ค่อยมี แถมยังมืดเอามากๆด้วย ระหว่างทางที่ขี่รถมา จู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ตามหลังเรามา จากที่ตอนแรกขี่ห่างๆ รถคันนั้นก็เร่งขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วยความสงสัยเราจึงหันไปดู ก็เห็นว่าเป็นผู้ชายทั้งสองคนนั่งซ้อนท้ายกันมา เมื่อรถคันนั้นขี่ประกบมาใกล้ ผู้ชายคนที่ซ้อนท้ายเขาก็ถีบให้รถเราล้ม ซึ่งพอรถเสียหลักก็ล้มลงข้างทางตรงสนามหญ้า จากนั้นพวกเราก็แกล้งทำเป็นสลบไป เพราะตอนนั้นกลัวว่าพวกคนร้ายสองคนนั้นมันจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเราด้วย คิดซะว่ายังไงก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน ส่วนทรัพย์สินมีค่าอะไร ถ้ามันอยากจะเอาเราก็จะให้มันไป ซึ่งระหว่างนั้น คนร้ายก็เดินมาพร้อมเอาไฟส่องดูที่พวกเรา แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋าสตางค์ไป เอาสร้อยเอาแหวนไป แล้วมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป เวลาผ่านไปชั่วครู่ ขณะที่พวกเราเห็นว่าปลอดภัย ก็เลยลุกขึ้นมาเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น เพราะรถมอเตอร์ไซค์มันพัง จะขี่ต่อไปก็ไม่ได้ แต่ก็ปรากฏว่าไม่นาน ไอ้คนร้ายสองคนนั้น มันก็ขี่รถย้อนกลับมาอีกรอบ คราวนี้เราสองคนต่างกลัวมากค่ะ คิดว่าหรือมันจะกลับมาทำอะไรไม่ดีกับเราแน่ๆเลย จึงรีบวิ่งหลบเข้าไปตรงพงหญ้า ซึ่งจังหวะนั้นคิดว่าคงไม่น่ารอดแล้วล่ะค่ะ ทีนี้สายตาเราเกิดเหลือบไปมองข้างทางที่มันเป็นเหมือนโรงงาน และตรงจุดนั้นก็มีศาลาไม้เก่าๆอยู่หลังหนึ่ง คล้ายศาลาพักรถ และภาพตรงหน้าที่เรากับเพื่อนเห็นก็แทบช็อกเลยค่ะ เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่ง เขานั่งอยู่ตรงศาลาแห่งนั้น ที่น่ากลัวก็คือ ชายคนนั้นไม่มีหัว ตอนนั้นเรากับเพื่อนทั้งกลัวก็กลัว แต่ก็กลัวไอ้คนร้ายสองคนนั่นมากกว่า ไม่รู้จะทำยังไงดี จึงยกมือพนมแล้วพูดลอยๆไปว่า ขอให้พี่ช่วยหนูด้วยเถอะ หนูคิดว่าพี่คงจะโดนคนร้ายทำร้ายมาเหมือนกัน ถึงได้เป็นสภาพแบบนี้ ถ้าพี่ช่วยพวกหนู แล้วเดี๋ยวพวกหนูจะไปทำบุญให้ พอเราพูดจบก็เห็นคนร้ายนั้นส่องไฟมา แต่มันน่าแปลกตรงที่พวกนั้นกลับส่องเลยเราไป ทำราวกับว่าไม่เห็นพวกเรายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ จากนั้นสักพัก พวกมันสองคนก็ขี่รถออกไปจากจุดตรงนั้น ตอนนั้นหนูกับเพื่อนสองคนโล่งใจเลยค่ะ แต่พอหันกลับไปดูที่ศาลาใหม่ ปรากฏชายไม่มีศีรษะร่างนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม พวกเราเลยรีบวิ่งออกไปแบบไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครดี จนสักพักก็ไปเจอรถพ่วงคันหนึ่งจอดอยู่ และก็มีผู้ชายเป็นคนขับนั่งอยู่ในรถด้วย ตอนแรกก็นึกหวั่นๆว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาดีไหม เกิดเจอคนไม่ดีเข้าอีกจะยุ่ง แต่สุดท้ายเราก็เข้าไปขอความช่วยเหลือค่ะ และก็โชคดีที่พี่คนนั้นเขาช่วยพวกเราไว้ และยังพาเราไปแจ้งความกับตำรวจที่สน.อีกด้วย พอไปถึงสน.เราก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ตำรวจฟังค่ะ รวมไปถึงเรื่องที่เจอชายไม่มีหัวนั่งอยู่ตรงศาลาแห่งนั้นด้วย เราถามคุณตำรวจว่าตรงจุดนั้นก่อนหน้านี้เคยมีอุบัติเหตุหรือมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่า คุณตำรวจเขาก็เล่าว่า ก่อนหน้านี้เคยมีผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทางนี้คนเดียวดึกๆ และเกิดมีคู่อริขี่รถตามมา แล้วเอามีดฟันซะจนหัวขาด เหตุเกิดตรงใกล้ๆกับพวกเราที่โดนคนร้ายจี้นั่นแหละค่ะ พวกเราสองคนพอได้ฟังนี่ก็ขนลุกกันเลยค่ะ และพอตอนเช้า เราสองคนก็เลยชวนกันไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณของชายหัวขาดผู้นั้น ที่อย่างน้อยเขาก็มาช่วยเรา ซึ่งถ้าในวันนั้นเขาไม่ช่วยพวกเรา พวกเราอาจจะเจออะไรที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นหรือเปล่า ก็ไม่มีใครทราบค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ และความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมิน พอได้ฟังเรื่องนี้ ก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวและก็แปลกดีด้วย ส่วนตัวคิดว่าเรื่องแบบนี้มีจริง ดวงวิญญาณของชายหัวขาดผู้นั้น เขาอาจมาช่วย และทำให้น้องผู้หญิงสองคนรอดมาจริงๆก็ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะดวงของทั้งคู่จะยังดีอยู่ก็ได้เช่นกัน ก็เลยไม่เจออะไรที่หนักกว่านี้ ท้ายสุดแอดมินคงต้องขอฝากเตือนทุกครั้งเรื่องของความปลอดภัย เพราะมิจฉาชีพมันน่ากลัวกว่าเรื่องผีเยอะ ถ้ายังไงยังไง เวลาเดินทางไปไหนมาไหน ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆกันค่ะ และสำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ